สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูนะคะในคลิปวิชาบูรณาการนะคะบูรณาการวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอากาศในแต่ละฤดูกาลกันนะคะว่าในแต่ละฤดูอากาศจะเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะเด็กๆค่ะคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังค่ะเด็กๆไปฟังเพลงกับคุณครูก่อนค่ะแล้วก็ไปเรียนรู้สภาพอากาศในแต่ฤดูกับคุณครูท่านต่อไปค่ะไปกันเลยค่ะ
How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Is it sunny? Is it rainy? Is it cloudy? Is it snowy? How's the weather today? Let's look outside. How's the weather? Is it sunny today? Let's look outside. How's the weather? Is it rainy today? Let's look outside. How's the weather? Is it cloudy today? Let's look outside. Is it snowy today? How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Is it sunny? Is it rainy? Is it cloudy? Is it snowy? How's the weather today?
หนาวจังเลยค่ะเด็กๆคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูอ้อยอยู่ในฤดูหนาวค่ะฤดูหนาวภาษาอังกฤษเรียกว่า winter เด็กๆดูครูอ้อยสิคะการแต่งกายในฤดูหนาวนะคะเด็กๆจะต้องแต่งกายนะคะด้วยชุดเสื้อผ้าที่หนาและอบอุ่นนะคะแขนยาวขายาวนะคะใส่หมวกนะคะปิดใบหูด้วยก็ได้ค่ะเพื่อให้หัวของเรานะคะใบหูนะคะอบอุ่นค่ะใส่ถุงมือนะคะเพื่อให้มือของเราอบอุ่นด้วยค่ะเด็กๆคะ ในฤดูหนาวนะคะ อากาศจะเย็นเป็นพิเศษ และในบางประเทศนะคะ จะมีหิมะตกด้วยค่ะ การที่เราต้องใส่สวมใส่เสื้อผ้านะคะที่หนามีแขนยาวนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเรานะคะ รู้สึกอบอุ่นจะได้ไม่เป็นหวัดหรือว่าป่วยง่ายค่ะ
เด็กๆคะตอนนี้ครูโมส้มใส่เสื้อกันฝนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกค่ะครูโมส้มอยู่ในช่วงฤดูฝน ฤดูฝนภาษาอังกฤษเรียกว่า rainy โอ้โห ดูสิคะ อากาศในช่วงฤดูฝนก็คือจะมีฝนตกค่ะ ถ้าฝนตกนิดหน่อยก็ใส่เสื้อกันฝน แต่ถ้าฝนตกเยอะขึ้นอีกนิดนึงครูโมส้มก็ใช้ร่มได้ค่ะ ช่วงฤดูฝนนี้นอกจากฝนตกยังจะมีฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อฝนตกเด็กๆต้องอยู่ในบ้านไม่ให้ร่างกายเปียกฝน ไม่ออกไปนอกบ้านในช่วงที่ฝนตกนะคะ เพราะถ้าร่างกายเปียกแล้วจะทำให้เราไม่สบายกันค่ะเด็กๆ ตอนนี้ฝนตกเยอะแล้วคุณโมส้มต้องขอตัวหลบเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะเด็กๆ
เด็กๆคะต่อไปนะคะ เด็กๆมารู้จักฤดูร้อนกันดีกว่าค่ะ ฤดูร้อนภาษาอังกฤษว่า summer นั่นเองนะคะ เด็กๆคะฤดูร้อนอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะ เวลาเด็กๆเลือกใส่เสื้อผ้าก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่บางๆนะคะ อาจจะเป็นเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นหรือเสื้อแขนสั้นก็ได้นะคะ เด็กๆคะเด็กๆคะอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะคะ รังสี ยู วี จะค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาเด็กๆจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ ต้องรู้จักใส่หมวกหรือกางร่มด้วยนะคะ ถ้าเวลาเด็กๆตากแดดแล้วก็ต้องทาครีมกันแดดด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าร่างกายจะค่อนข้างขาดน้ำมากๆค่ะ
เด็กๆขาครูปอจะให้เด็กๆมาทบทวนฤดูกาลอีกรอบนะคะ ฤดูแรกเลยนะคะ ฤดูหนาวค่ะ ภาษาอังกฤษ winter นะคะ เด็กๆคะฤดูหนาวอากาศจะหนาวมากเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมห่มผ้าใส่เสื้อหนาๆกันด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะมาฤดูต่อไปนะคะ ฤดูฝนค่ะ ฤดูฝนภาษาอังกฤษ rainy นะคะ เด็กๆค่ะฤดูฝนเด็กๆห้ามออกไปตากฝนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะฤดูสุดท้ายแล้วนะคะ ฤดูร้อนค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า summer นะคะ ฤดูร้อนเป็นฤดูที่ร้อนมากๆเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ และอย่าตากแดดนานๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่สบายกันค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือเล่มนี้ค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆได้หนังสือแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้า สิบแปด เลยค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า จงระบายสีภาพ ฤดูร้อนด้วยสีแดง ฤดูฝนด้วยสีฟ้า ฤดูหนาวด้วยสีชมพูค่ะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ จงระบายสีภาพ ฤดูร้อนด้วยสีแดง ฤดูฝนด้วยสีฟ้า ฤดูหนาวด้วยสีชมพูค่ะ เด็กๆค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างให้เด็กๆดูสองข้อนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ เด็กๆจะเห็นรูปต้นไม้ เด็กๆจะเห็นรูปเรืออยู่ในทะเลค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับฤดูไหนคะ เก่งมากค่ะ ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆใช้สีแดงระบายรูปภาพนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปร่มค่ะ ร่มน่าจะเกี่ยวข้องกับฤดูไหนคะ เก่งมากค่ะ ฤดูฝนนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆใช้สีฟ้าระบายสีรูปนี้เลยค่ะ มีรูปภาพอีกเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆเลือกระบายตามฤดูกาลเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับใบประเมินนะคะ แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มกลุ่มของเราเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลอากาศในแต่ละฤดูแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ที่ตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ